สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ Poona USA Channel ค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเย็นของวันอาทิตย์นะคะ ประมาณหกโมงครึ่งแล้วนะคะ ตอนนี้พระอาทิตย์ก็ยังไม่ตกดินนะคะ ตอนนี้ก็ได้เวลาไปให้อาหารปลาแล้วค่ะ วันนี้ไม่มีขนมปังนะคะ แต่วันนี้มีนี่ของทานเล่นนะคะ เราไม่ได้ซื้อขนมปัง เพราะเรา ยังไม่ได้ไป ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเพราะว่า เราจะไปซูเปอร์มาร์เก็ตอาทิตย์ละครั้งแต่ อาทิตย์นี้ยังไม่ได้ไป เพราะว่า มัวแต่ไปตะเลาะต่อต่อมัวแต่ไปเลาะนะคะ ก่อนที่จะไปให้อาหารปลาทุกคนมาดูนี่นี่เห็นไหมคะ เนี่ย มะกอกค่ะ หรือ umbrella ภาษาอังกฤษก็เรียก umbrella นี่ค่ะ ทุกคน ดูสิดกไหม ไม่ค่อยกินนะคะ ภาษาอีสานเขาบอกว่า บ่อึดอยากบ่อึดกินมันเป็นแนวนี้พี่น้องเอ้ยบ่อึดอยากบ่อึดกิน คืออย่างอะ ไอ้ บ่อึดอยากบ่อึดกินคือว่ามีปลูกทุกอย่างที่ชอบกินนะ มันมีหลายกะอัน กินบ่เบิดพี่น้องก็เลยบ่อึดอยากบ่อึดกินอืมบางทีพี่น้อง บางทีมีแล้วก็ไม่กิน คือมันมีทุกอย่างคือเราปลูกทุกอย่างปลูกทุกอย่างที่เราชอบกินทุกคนโอ้ยจะเป็นพี่น้อง เนี่ยที่นี่คืออ่า เวอร์ชั่นเมืองไทยนะคะที่นี่คือรัฐฟลอริดาอเมริกาค่ะทุกคนค่ะปลูกได้กินทุกอย่างเมืองพูนะ อันนั้นคือบักลิ้นไม้ข่อยเด้อพี่น้องพูนะบักลิ้นไม้ข่อยกำลังสิ ออกลูกออกผลแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยมา น้องปลาว่าแต่ได้ยินมาแล้วเสียงดังน้องปลาน้องเต่ามาแล้วบนหัวพ่อวอเพแวบนว่าแต่ได้ยินเสียงจำเสียงได้อันบ่ว่าแต่อีหยังนี่บักกะทินก็เริ่มเฒ่าพี่น้อง มันหลายโพดหลายเกิน บ่อึดอยากบ่อึดกินอีหลีพี่น้องเอ้ย บางทีละพุ่น มีก็บ่กิน ยามบ่มีก็อยาก นี่เขาบอกว่าบ่อึดอยากบ่อึดกินโอ้ย บางทีพี่น้อง มา มาแล้ว เนี่ยพระอาทิตย์ก็ยังไม่ตกดินค่ะยังแดดแจ่มอยู่นะคะ หกโมงครึ่งช่วงนี้จะตกแต่ก่อนเนี่ยพระอาทิตย์จะตกดินประมาณเก้าเออสามทุ่มกว่าๆนะช่วงนี้ก็ เขาก็จะเริ่ม เวลาก็จะเริ่มนับถอยหลังแล้วตอนนี้ก็จะเริ่มประมาณสักสองทุ่มแดดก็จะเริ่มตกพระอาทิตย์ก็จะเริ่มตกดิอ้าวมาแล้วมาแล้วมาแล้วดูทุกคนทุกคนทุกคนดู <laughs> ดูสิจอมแจมจอมแจมจอมแจม เนี่ยมีแต่ตัวใหญ่ๆนะน้องปลาอวบใช่นะ เยอะไหมทุกคน อันนี้เป็นปลาที่ อยู่ที่หลังบ้านของ Poona เองนะคะ Poona ไม่ได้แบบ มาปล่อยหรือมาอะไรนะคะ เขามาของเองตามธรรมชาตินะคะ มีทั้งปลาตัวเล็ก ปลาตัวน้อย ปลาตัวใหญ่ ปลาตัวเล็กๆก็จะลอยอยู่แถวนู้นเห็นไหมคะนี่ตัวเล็กๆ อันนี้เขาเรียกว่าปลาบีมนะคะ ทุกคนค่ะ ปลาบีมแล้วก็ตัวใหญ่ๆนะจะเป็นปลาแบส และกันนี่คือน้องเต่า โอ้ย จะรีบ ดิ้นกันไปไหน โอ้ดูดูสิดูสิ นู่นนู่นมากันแล้วนู่นทูลู่ทูลู่มาแล้วพี่น้องคะ โอ้ยอย่าแย่งกันนะ อย่าแย่งกัน เอ้ยคักขนาดเลย มาค่ะทุกคนมา มานั่ง นี่ มานั่งมานั่งมานั่ง ให้อาหารน้องปลานะคะ แดดร่มลมตก อันนี้คือแว่นตานะ ไปไหนขาดไม่ได้เลยนะทุกคนแว่นตา เพราะว่า อายุมากขึ้นเนี่ย เราต้องการแว่นตานะคะโอ้ยเบิ่งพี่น้องพุ่นนะ น้องเต่าเลียนทูลูทีดีเนาะพุ่นนะ เมื่อปีที่แล้วนะคะ เอาอาหารมาให้ น้องปลาน้องเต่าเนี่ยจระเข้เนี่ยวิ่ง ตรงดิ่งมาเลยนะทุกคน อ่ะนี่ เออเขาชอบอาหารชนิดนี้เราต้องซื้อแบบนี้ดีกว่า คราวหน้าเดี๋ยวเราไปซูเปอร์มาร์เก็ตเราซื้อแบบนี้มาให้เขากินดีกว่า เขาชอบมากเลยนี่ทุกคน ชอบแบบนี้นะคะ เกลี้ยงเลยให้ไปเกลี้ยงเลยมา อู้ ไม่ไหว เจ็บขาทุกคนเจ็บขา เจ็บขานะคะ มาดูนี่ มาดูน้องปลาดีกว่า อย่ามาดูค่อย มาดูน้องปลาน้องเต่ามาแย่งอาหารกันอยู่เนาะ <laughs> พี่น้องเอ้ยเนี่ยความสุขของค่อยทุกเย็น เราต้องมาให้อาหารเขาเพราะว่าเขาจะรอทุกวัน เวลา เราเลี้ยงเขาแล้วเราเราก็มีความผูกพันนะทุกคน ปูนาไม่ตกเขาไปกินนะคะ กลัวบาป พูดตรงๆนะอาหารการกินนี่อยู่หลังบ้านนี่เยอะเลยนะคะมีทั้งปูทั้งปลา มันเยอะจริงๆแต่เราไม่กินนะคะเราไปซื้อกินเพราะว่าเราไม่กล้ากินเพราะว่าเราเลี้ยงเขาแล้วอะ กลัวบาป อุ้ยดูสิ เนี่ยค่ะทุกคนตอนเย็นๆคนเขาก็จะมาเดินออกกำลังกายในหมู่บ้านกันแบบนี้นะคะ พาลูกพาหลานมาเดินออกกำลังกายกันนะคะ วันนี้จะพามาดูนะคะ อันนี้คือต้นลำไย ต้นลำไยก็ ลูดเอากิ่ง กิ่งที่แก่ๆนะคะ ทุกคนค่ะ ลงเนี่ย เห็นไหมคะ ยอดอ่อนๆเขาก็เริ่มแตกแล้วนะคะ นี่เห็นไหมคะ มะม่วงก็เหมือนกัน เนี่ยทุกคนยอดอ่อนเขาเริ่มแตกแล้วนะ อันนี้คือมะม่วงเขียวเสวยนะคะ ทุกคนค่ะ ก็เอา เนี่ยใบแก่ๆเขาลูดทิ้งนะคะ แล้วก็จะให้ ยอดอ่อนเขาขึ้นมา แต่ไม่รู้ว่าจะได้ผลหรือเปล่านะ นี่แล้วก็มะพร้าวเหมือนกัน ทุกคนอันนี้คือต้นลิ้นจี่นะคะ ตอนมา แล้วไม่ได้ใส่กระถางเอามาลงเลย เป็นไงอะตุยเลย นี่ มะพร้าวก็เหมือนกันนะคะ ทุกคน มะพร้าวก็จะแกะแกะแกะเอากิ่งที่ แก่ๆเขาทิ้ง แล้วก็จะลอกไอ้ตรงเนี้ย ตรงเปลือกอย่างเงี้ยลงนะคะ ทุกคน เพื่อจะไม่ให้ต้นเขาสูงขึ้น จะทำให้ ต้นมะพร้าวเตี้ยนะคะ เขาเรียกว่าทำโทษนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือมะเขือพวง เวลามีก็ไม่กิน เขาถึงบอกว่า เอ่อ เขาเรียกอะไร ไม่อดไม่อยาก เห็นไหม ไม่อดไม่อยากก็คือ ปลูกทุกอย่างที่เรากินนะ ปลูกจนเราไม่อยากจะกินทุกคน เพราะมันมีทุกอย่าง นี่อันนี้คือมะม่วงน้ำดอกไม้นะคะ ทุกคน <laughs> เด็ดใบเหลือแต่ต้น มันจะแตกออกมาหรือเปล่า ต้องมาคอยลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะ ทุกคนค่ะ น้ำดอกไม้ซื้อมา เป็นปีนี้เป็นปีที่สอง นี่ก็เหมือนกัน อะโวคาโดก็เด็ดช่วงใบช่วงนี้ออกนะคะนี่ ให้เขาขึ้นไปข้างบน นี่ทุกคนมะม่วงเหมือนกันนี่ทุกคนแต่เนี่ยน้อยหนาก็เหมือนกันปูนา เอาใบที่เขาแก่ๆนะทิ้งนี่ค่ะทุกคนปูนาก็ลูดลูดลูดเห็นไหมคะลูดก็เหลือไว้แต่ตรงปลายๆอย่างนี้นะคะ ปีนี้นะคะทุกคนค่ะพุทราดอกเต็มเลย แต่ไม่รู้ว่าจะจับหรือเปล่านะคะ ดอกกำลังออกเต็มเลยนี่เป็นปีแรกนะคะ ที่พุทราออกดอกแบบ เยอะมาก ปีที่แล้วก็ออกแต่ออกไม่เยอะ แต่ว่าเขาจับแล้วเขาร่วงหมดเลย แต่ปีนี้ดอกออกเยอะเลยทุกคน ออกมาเต็มเลย นี่เห็นไหมมะม่วงนะคะ ทุกคนค่ะ มะม่วงปูนาตัด ตัดกิ่งทิ้งหมดเลย อันนี้ก็คือ เป็นมะม่วงพันธุ์วาเลนเซียนะคะ นี่ก็คือ มะม่วงอกล่องเป็นพันธุ์ของเม็กซิกัน เดี๋ยวมารอลุ้นกันว่าเขาจะแตกกิ่งออกไหมนี่ก็ ลูกนี้ แบบ มะม่วงพันธุ์นี้นะคะทุกคนลูกหนึ่งหนักประมาณสามกิโลสองกิโลกว่าๆทุกคนลูกใหญ่มากต้นนั้นเหมือนกันนะคะปูนาก็ติงตัดตัดหมดเลยต้องมารอลุ้นว่า ต้นมงต้นไม้ปูนาจะแตกกลับมาไหมเขาจะตุยไหม มาแต่งสาวกันนะคะไม่รู้เหมือนกันนะปูนาเห็นเออเดี๋ยวลองแต่งสาวดูสินู้นอันนั้นมะขามนะคะมะขามหวานกับมะขามเปรี้ยวต้นถัดไปก็คือมะขามเปรี้ยวนะคะจะมีอยู่สองต้นปลูกเห็นไหมคะเรียงกันไว้ อันนี้ก็จะเป็นป่าน้อยหนาปูนาจะลงน้อยหนาไว้เยอะมากนะคะ เวลากินก็จะเอาเมล็ดเมล็ดมาเสียบส่วนตรงโน้นก็จะเป็นป่ามะเขือนะคะแล้วก็ต้นขี้เหล็กและต้นขนุนแล้วก็ต้นมะกอกป่า นี่แหละค่ะทุกคน แล้วก็นี่ภูมิใจเสนอนะคะคือต้นลิ้นไม้ค่ะภูมิใจมาก ต้นมะรุมก็ลูกแห้งเต็มเพราะเวลามีเราก็ไม่กิน เขาเรียกอะไรไม่อดไม่อยากจริงๆทุกคนมีทุกอย่างไม่อดไม่อยาก คือไม่หมดอดไม่อยากก็คือปลูกทุกอย่างที่ชอบกิน ปลูกแล้วมันก็กินไม่หมดมันก็เลยไม่อดไม่อยากนะคะทุกคนหูยพระอาทิตย์เริ่มตกดินแล้วจ้า มาเดี๋ยวจะไปถีบจักรยานนะคะทุกคนโอ้ลืมจาน น้องเต่าก็ยังหัวสลอนเสนแหลนอยู่เด้อพี่น้องนน ยังหัวสลอนเสนแหลนพอแล้วลูกพอแล้ววันนี้พอแล้วเนี่ยพอแล้วพอแล้วน้องปงน้องปลาก็รอเดี๋ยวจะไปถีบจักรยาน เพราะว่าไม่ชอบถีบจักรยานช่วงกลางวันอากาศร้อนนะคะมาได้เวลาไปถีบจักรยานนะคะทุกคนก็นี่ค่ะ อยู่เมาะๆเมะๆกันยังเสร็จแล้วพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งกันสุขสุขกันเลยจ้าเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ